สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาทำ random นะคะใน topic ว่าเขาคนนั้นอยากบอกอะไรกับท่าน อยากส่งข้อความ อยากบอกในความรู้สึกที่เขามีต่อท่าน เขามีอะไรที่ยังไม่ได้บอกบ้าง อยากบอกผ่านไพ่นะ โอเค เพราะบางทีก็อาจจะเขินอายที่จะบอกตรงๆนะคะ เรามาถอดใจเขาด้วยไพ่ชุด Heart Message นะคะ Message หรือข้อความจากเขานะ โอเค อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดข้อความจากเขาเปิดดวงนะคะ ของท่านของเขานี่แหละนะ ว่าเป็นยังไง เขาคนนั้นนึกถึงเขาได้เลยนะคะ นึกถึงเขาได้เลยอ่ะเรามาดูกันนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับท่านบ้าง ไพ่บอกว่ายังไง เอ่อ ไพ่บอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะทำให้ฉันเจ็บปวด แต่ฉันก็เข้าใจและให้อภัยคุณเสมอ อืม นะคะ แสดงว่าท่านอาจจะทำให้เขาเสียใจผิดหวังบ้างแหละแบบนี้ เขามีอาการว่าน้อยใจนะคะ แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่เคยโกรธนะคะ เขาให้อภัยอยู่เสมอนะ Although you hurt me I understand and forgive you นะคะอ่ะขออีกใบนะคะ เขาบอกยังไงอีกคะ ข้อความจากเขา message จากเขาว่า ฉันเสียใจจริงๆ ในสิ่งที่ทำลงไป โปรดให้โอกาสฉันอีกสักครั้งเถอะนะคนดี I'm truly sorry for what I did. Please give me a second chance. เขาขอโอกาสคุณน่ะ คุณให้เขาไหมคะ เขาเสียใจนะ เขาน่าจะทำให้คุณเสียใจในเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง แต่ณตอนเนี้ยเขาคนเนี้ยรู้สึกผิดและเสียใจอยากขอโทษและอยากขอโอกาสกับคุณค่ะ และเขาอยากบอกอะไรอีกนะคะ เขาบอกเลย คุณคือสเปคของเขาอะนะคะ You are exactly my type นะ และเขาอยากบอกอะไรอีก เออฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อืม เนี่ยเขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะคะ I would like to start over again with you ขออีกใบค่ะ เขาอยากบอกอะไรอีกนะ เขาอยากบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะไม่มีวันที่จะเสียคุณไป ไม่มีวันที่จะปล่อยมือคุณเลยนะคะ If I could go back in time I wouldn't let you go อ่าเขามีวันที่จะปล่อยคุณนะ ขออีกใบค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก message จากเขานะ อ่าฉันกำลังไปหาคุณนะที่รัก โปรดเชื่อมั่นในตัวของฉันในตัวของผมนะ I'm coming for you baby please believe in me อ่าขออีกใบค่ะ บอกว่ายังไงอีกอ่าฉันร้องไห้ทุกคืนเลยอ่ะ ตั้งแต่วันที่เราจากกันอ่ะ ฉันเสียใจอ่ะ ฉันโหยหาคุณคิดถึงคุณ อดที่จะร้องไห้ไม่ได้อ่ะ I have been crying all night since the day you left. อ่ะขอด้านนี้บ้างอ่ะข้อความจากเขาอีกนะคะ เอ่อไพ่บอกว่าไงข้อความจากเขาผ่านไพ่นะคะ You are the most important things in my life. คุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ อืม อาจารย์ขออีกสักสามใบก็แล้วกันนะคะ คุณยังจำฉันได้ไหม จำผมได้ไหมนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากถามอยากรู้นะคะ Do you still remember me นะคะขออีกสองใบค่ะ เขาบอกว่ายังไงอีก You have destroyed my trust อืม อย่าทำลายความเชื่อใจอะที่ฉันมีให้คุณนะ เขาอยากให้คุณให้กำลังใจเขานะคะ และก็เชื่อมั่นในตัวเขา ขออีกใบสุดท้ายค่ะไพ่บอกว่ายังไง ฉันต้องการเวลาทบทวนน่ะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับคุณน่ะนะ เนี่ยตัวเขาพูดเลย เขาอยากมาทบทวนความทรงจำหรืออะไรหลายๆอย่างในเหตุการณ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขานะคะ ขออีกใบสุดท้ายเป็นไพ่สรุปแล้วนะคะ ลุ้นค่ะ เขาบอกว่ายังไง อืม เขาไม่อยากเดินจากคุณไปนะ เขาไม่อยากเสียคุณไปค่ะ นี่คือตัวเขานะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ